ยังไงจบก็คือหมายถึงว่าเรารีบเอาไข่ไปวางแล้วมันจบไป สะพาน ที่มั่นทหารตรงไหนที่ยังไม่ได้วางไข่ก็วางไข่มันจบไปซะ นะครับจะได้จบไปพอสิ้นสภาพจากความเป็นกองทัพที่เป็นอันตรายต่อประเทศชาติก็จบหลังจากนั้นก็ต้องมานั่งเจรจา เพราะว่าสงครามที่ไหนไม่มันต้องจบด้วยการเจรจาเท่านั้นน่ะ คุณจะรบไปแล้วก็ไปยึดครองเขาเลยไงนะทำแบบอะไรนี่รัสเซียไปยึดดินแดน ดอนบาสอะไรของยูเครนเลย มันทำได้มา4 ปีไม่จบเลยเอาเงินที่ไหนมารบล่ะวันละ 3,000 ล้านเนี่ยเดือนนึงก็ 300,000 ล้านหรือไงเขาบอกอ่ะ นะครับ อาจารย์คิดอย่างไรกับคนที่เขาบอกให้ประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศผมไม่มีความเห็นว่าเป็นเรื่องของเขา นะครับเขาอาจจะประกาศกฎอัยการศึกแล้วมันทำได้ดีก็ได้ก็เรื่องเขาแต่ว่าถ้าส่วนตัวเนี่ย ผมก็ไม่เห็นด้วยหรอกเพราะว่ากฎอัยการศึกเนี่ยมันจำกัดสิทธิเสรีภาพ ผมเป็นคนประเภทเสรีนิยมผมพูดแค่นี้แล้วกัน ผมไม่ชอบหรอกมาจำกัดสิทธิเสรีภาพห้ามพูดห้ามนู่นห้ามนี่อะไรเพราะว่าผมเป็นคนชอบพูด ถ้ามันมีกฎอัยการศึกมันก็ห้ามหมด ห้ามนำเสนอข่าวห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามออกนอกบ้านห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามวิจารณ์ห้ามอะไรต่าง อย่างตอนนี้มันก็มีนักข่าวสายทหารเนี่ย ผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเป็น LGBTQ นะ เขาก็ส่งกันทั่วนักข่าวก็ส่งมา ทหารก็ตักเตือนชอบเปิดเผยความลับทางทหาร นะเรือรบทหารเรือจะเคลื่อนไปที่ไหนก็ไปบอก มันอาจจะทำให้ทหารเรือถูกยิงได้เดี๋ยววันนี้เขาจะปฏิบัติการรบเขาจะบุกเข้าไปลึกตรงไหนก็เอาไปพูด นะครับเนี่ยเป็นนักข่าวสายทหารผมไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่า LGBTQ นะเห็นมีนักข่าวก็ส่งมาเนี่ยเขาบอกมันเป็นความลับ นะครับนะทหารเรือจะทำอะไรทหารบกทหารอากาศจะวางไข่ที่ไหนก็ไปไงเอาไปนำเสนอข่าว ตัวเองก็ได้แสงได้หน้าได้เอนเกตแต่ทหารเขาจะเดือดร้อน อาจจะโดนถล่มอาจจะต้องเสียชีวิต นะหรืออาจจะได้รับอันตรายอย่างเงี้ยนะ เขมรก็จะรู้ที่ตั้งของทหารมันก็มีพวกนักข่าวประเภทนี้เขาเรียกนักข่าวสายทหาร ไม่รู้ว่าเป็นใครนะผู้ชายก็ไม่ใช่ผู้ชายหรือเปล่าหรือผู้หญิงหรือ LGBTQ ผมก็ไม่ได้บอกว่าใครเขาส่งมาให้ผมเนี่ยผมยังมีอยู่เลย นะครับ นะครับ ไปบอกทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็ไปนั่งในรายการ นะครับนักข่าวสายทหารรู้มากกว่าโฆษกกองทัพอีก นะครับโฆษกกองทัพแบบนี้พูดไม่ได้ครับเป็นความลับแต่ปรากฏนักข่าวสายทหารบอกไม่เป็นไรไม่ต้องพูด นะเดี๋ยวก็พูดเองบอกเลยอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวถ้ายังไม่หยุดนะ ถ้าเกิดยิงปืนใหญ่เข้ามาถึงโคราชนะยิงเข้ามาถึงจันทร์นะโอเคถ้ายิงมาเมื่อไหร่เราจะได้โอกาสตอบโต้เลยเราจะบุกพนมเปญแน่ไปเปิดเผยความลับเขาหมดเลย มันทหารก็แย่นะครับความลับทางทหารนี่มันต้องปิดไว้เป็นความลับจะทำอะไรบอกใครไม่ได้เขาเรียกว่ายุทธวิธีทางทหารก็ไปบอกเขาหมดเลยแบบนี้ก็มี นะครับ มันไม่ควรเลยโฆษกกองทัพโฆษกทหารก็จะต้องระมัดระวังในการพูดการจาเลย นะครับกลายเป็นว่าคนนี้เป็นไงรู้ข้อมูลหมดรู้วงในรู้อะไรหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอย่างนั้นเดี๋ยวจะอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหอันตรายต่อประเทศชาติเยอะ นะครับเป็นใครก็ไม่รู้ผู้ชายหรือผู้หญิงหรือ LGBTQ อันนี้ผมไม่ทราบอันนี้นักข่าวก็ส่งมาให้ผมนะ อันนี้ผมก็รายงานให้พี่น้องทราบว่าเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้เขาส่งมาเพราะนั้นก็ฝาก นะบรรดานักข่าวทั้งชายทั้งหญิงและ LGBTQ หรือใครแล้วแต่ที่เป็นสายทหารคุณรู้ความลับมาคุณก็เงียบๆอย่าไปเห็นแก่ยอด engage อย่าไปเห็นแก่การออกทีวีแล้วคุณก็พูดได้เหนือกว่าทหารอีกทหารเป็นไงลำบากเลย นะบังเกอร์จุดนั้นจุดนี้บางคนหนักสมัยก่อนมีอินฟูไปนั่งไลฟ์สดเลย นะครับบริเวณป้อมบริเวณนั้นไปไลฟ์สดเขารู้ตำแหน่งหมดแป๊บเดียวบึ้ม ทหารเราไปไงเสียชีวิต ขาขาดบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ฝากไว้ นะเข้าใจนะ พี่เดชาใครจะเป็นนายกคนต่อไปไม่มีใครรู้หรอก เพราะตอนนี้ก็ดูจากผลสำรวจคนครึ่งประเทศไม่อยากให้นักการเมืองที่มีอยู่เป็นนายกเลย นะแต่อันดับ2อยากให้เท้งแต่อันดับ3อยากให้พี่หนูอนุทิน สถานการณ์ตอนนี้ก็มีแค่นี้เพราะว่าคนครึ่งประเทศ เห็นว่าไอ้พวกที่มีอยู่หาเสียงอยู่เนี่ยไม่น่าเป็นนายกไม่น่าจะมีความรู้ความสามารถไม่น่าจะมีความซื่อสัตย์หรือคือคุณไม่สามารถแก้ปัญหาประเทศชาติที่มันสลับซับซ้อนเนี่ยโดยเฉพาะปัญหาปากท้องเขาอยากจะให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ใช่ปัญหาชายแดนชายแดนไม่ต้องไปเลือกนายกหรอก เรามีผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศพอแล้วไม่ต้องชายแดนน่ะ นักการเมืองที่ไปเกี่ยวข้องก็คือไปโหนกระแส เพื่อจะได้คะแนนชาตินิยมจริงๆแล้วนักการเมืองไม่ต้องไปยุ่งกับทหารเลยเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรคุณอย่าไปสั่งหยุดยิงก็พอแล้ว อย่าไปสั่งหยุดยิงอย่าไปสั่งเปิดด่านพอแล้วทหารบกเรืออากาศเขาทำกันเองได้ตชด.ทำเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกชาตินิยมอะไรเยอะ ไปหลงเชื่อตอนเนี้ยแม้กระทั่งผลสำรวจวันนี้ยังบอกเลยประชาชนสนใจที่สุดแก้ปัญหาปากท้อง มันไม่มีจะกินจะรับประทานเนี่ยเรื่องใหญ่ทำไง นะครับ บางคนบอกให้เป็นนายกผัดเป็นคนละเดือนดีไหมอ๋อเพื่อชื่อเสียงวงตระกูล ชัดเจนนะอย่าไปหลงประเด็น ปัญหาชายแดนเนี่ยเป็นเรื่องของทหารบกเรืออากาศตำรวจ นักการเมืองก็ไปโหนทาซาน นะเขาเรียกสายทาซานโหนอย่างเดียวและเดี๋ยวค่อยดูวันเลือกตั้งต้นเดือนกุมภาพันธ์ประชาชนจะตัดสินเองไม่ต้องไปพูดเรื่องชายแดนเลยไม่จำเป็นต้องมี นักการเมืองชายแดนเป็นเรื่องของทหารแบบล้วนๆเลยฝ่ายความมั่นคง นะครับนะมีอะไรบ้างครับโดน ของอินฟูบางคนทหารไม่ได้นำไปใช้เพราะอันตรายอ๋อนะครับผมไม่ทราบนะฮะ เลือกใครดีคะช่วยแนะนำหน่อยเพราะไม่รู้จริงๆคุณกนกพรก็ไม่เป็นไรยังมีเวลาครับค่อยๆดูไป นะอย่าไปดูจากการพูดอย่าไปดูจากการพูดดูจากการกระทำที่ผ่านมา การกระทำที่ผ่านมาดูจากผลงาน นะครับไม่ว่าพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรค ประชาชนดูจากผลงานที่ผ่านมาคุณอยู่ปีหนึ่งคุณทำอะไรคุณอยู่2 ปีคุณทำอะไรคุณอยู่3 เดือนคุณทำอะไรดูจากผลงานที่ผ่านมา ดูเอาจะเลือกใคร ตอนนี้งานก็ไม่มีทำเงินก็หมดหลานก็ป่วยไม่มีเงินเนี่ยนะเนี่ยนะจะไปหาหมอก็ไม่ได้เนี่ยคนเราต้องสนใจเรื่องตัวเราจะไปสนใจเรื่องชาวบ้านสารแหน่ทำตัวเป็นนะป้าข้างบ้านอะไรเงี้ย นะผัวเมียตีกันก็ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาบ้านนี้เขามีชู้มีอะไรก็วิจารณ์กันสักพักก็ไปหมายศาลมานะครับฝากไว้ สบายดีนะฮะ นะครับประกาศเคอร์ฟิว5 อำเภอจังหวัดตราด นะครับ นะ หลังจากกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดถูก M79 ยิง อะไรถล่มเมื่อคืนนี้เผยพบพิกัดจากในไทยโอ้โหน่ากลัวนะ ครับเนี่ยมันก็พอเกิดการปะทะกันก็มีการสูญเสีย นะครับว่ากันไปนะ มีอะไรบ้าง ตอนนี้สิ่งที่ เนชั่นสุดสัปดาห์บอกกัมพูชาเสียชีวิตไปแล้ว181 นายทหารไทยยึดได้หลายพื้นที่ เริ่มสถาปนาที่มั่น มีอะไรบ้างครับ นะครับมีการปะทะมันก็มีการสูญเสียนะครับก็ขอแสดงความเสียใจต่อผู้ที่พลีชีพ นะครับเนี่ยครับทุกคนก็บอกเนี่ยผลการสำรวจของนิด้า ประชาชนไม่รู้จะเลือกใคร นะครับเพราะดูแล้วเนี่ย นะก็ยังไม่เชื่อถือพวกที่นักการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบัน ไม่รู้จะเลือกใคร นะครับเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะแต่ถ้าไม่รู้จะเลือกใครก็เลือกเท้ง17หนู12มาร์ค 10% นะครับไม่รู้จะเลือกใครก็คือไม่เชื่อคำพูดเอางี้กัน นะครับนี่เขาบอกประกาศเคอร์ฟิว นะครับมีผลทันทีห้ามออกนอกเคหสถานในช่วงเวลา 1 ทุ่มถึงตี 5จังหวัดตราด5 อำเภอคลองใหญ่บ่อไร่แหลมงอบเขาสมิงเมืองตราดเกาะช้างเกาะกูดโอ้โหน่ากลัวเนี่ย นะประกาศโดย พลเรือโทอภิชาติผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดเนี่ยครับเนี่ยมันสถานการณ์มันไม่ดีอะแต่มันก็ต้องให้มันจบไปอ่ะ มีอะไรบ้างครับ ทั้งพ่อใหญ่ทำพ่อใหญ่อันวาก็อยากจะให้ไทยหยุดยิง นะครับก็ เราก็ไม่ต้องไปอะไรมากครับเราต้องดูว่าภัยคุกคามยังมีอยู่ก็ต้องรบกันต่อไปตอนนี้สิ่งที่ควรทำก็คือหนึ่งสามัคคีกันไว้คนไทยไม่ใช่นั่งด่ากันเอง นะครับสามัคคีไว้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอะไร สำคัญคืออะไรฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ทหาร บางคนนี่ทำตัวรู้ดีว่าทหารนี่ต้องทำอย่างนั้นต้องยิงอย่างนี้ นะรอดอยังไม่เคยไปเรียนทหารก็ไม่เคยไปฝึก นะครับไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าพวกอะไร พวกเพอร์เจอร์นะครับ